ตำรวจนำตัวนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงปทุมวันคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากกรณีชุมนุมที่แยกปทุมวันเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมด้วยนายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดมาตรา 116 กรณีจัดการชุมนุมที่ท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 10 กันยายนมาส่งฟ้องต่อศาล ก่อนที่ศาลแขวงปทุมวันอนุญาตให้ประกันตัวนายแพทย์ทศพรโดยให้วางหลักทรัพย์คนละ 20,000 บาทและทำสัญญาประกันว่าจะไม่กระทำการในลักษณะที่ถูกดำเนินคดีอีกรวมถึงให้มารายงานตัวเมื่อถูกเรียก โดยนายแพทย์ทศพรยืนยันว่าจากนี้จะร่วมเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไป ขณะเดียวกันตำรวจนครบาลลุมพินีได้นำตัวผู้ต้องหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่ร่วมชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์จำนวน 5 คนมาส่งฟ้องศาลแขวงปทุมวันเช่นกันนะครับ ด้านผู้ปกครองอาจารย์และเพื่อนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าเยี่ยมนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลนายณัชนนท์ไพโรจน์และนายพริชชีวรักษ์ที่เรือนจำอำเภอธัญบุรีหลังถูกคุมตัวตั้งแต่เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ส่งตัวแทนเข้าเยี่ยมเพียงคนเดียวนะครับ กลุ่มอาจารย์ระบุยังเตรียมยื่นอุทธรณ์การประกันตัวด้วย ส่วนกลุ่มเพื่อนนักศึกษาเดินทางมาให้กำลังใจพร้อมนำจดหมายที่องค์การ นักศึกษาจัดกิจกรรมให้เพื่อนๆเขียนถึงมามอบให้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ปกครองของทั้ง3คนมาขอเยี่ยมด้วย คณาจารย์และเพื่อนนักศึกษาได้นำเอกสารประกอบการเรียนและหนังสือมาให้กับทั้ง3คนนะครับเพราะเกรงว่าจะขาดสอบและขาดเก็บคะแนน ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าสอบถามความคืบหน้ากรณีตำรวจภูธรภาค 4 เข้าควบคุมตัวนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือหมอลำแบงค์แกนนำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีจากหอพักส่งสภ.เมืองขอนแก่นเพื่อเตรียมส่งตัวไปยังสน.ชนะสงครามเจ้าของคดีซึ่งมาอายัดตัวตามข้อกล่าวหาจากการชุมนุมที่ท้องสนามหลวง ขณะที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานีมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัยแก้วคำปอดหรือทนายแชมป์ แกนนำคณะอุบลปลดแอกซึ่งถูกดำเนินคดีข้อหายุยงปลุกปั่นตามมาตรา 116 และความผิดพรบคอมพิวเตอร์ ก่อนที่จะนำตัวมาฝากขังเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับ ศาลเห็นว่าจำเลยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอาชีพการงานมั่นคงและต้องดูแลครอบครัวจึงอนุญาตให้ประกันตัวโดยวางหลักทรัพย์ 200,000 บาทและมีเงื่อนไขห้ามกระทำความผิดซ้ำมารายงานตัวทุกๆ 12 วันจนกว่าพนักงานสอบสวนจะส่งสำนวนคดีให้กับอัยการสั่งฟ้องต่อศาลภายใน 84 วันครับ